สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวข้ามคืนทางช่อง นิว18 กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับค่ำคืนนี้ครับข่าวสารข่าวข้ามคืนของเราน่าสนใจเลยทีเดียวครับในภาคธุรกิจแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันครับ
เริ่มกันที่ท่านวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำทีมผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่ในสังกัดลงพื้นที่3ย่านตอกย้ำแนวคิดชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรณรงค์เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทยประจำปี 2563 ซึ่งจัดขึ้นณศูนย์การค้า3ย่านมิตรทาวน์โดยมีการเชิญชวนประชาชนเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบ New Normal ครับ
ในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทรัพยากรที่เรามีอยู่จำกัดนั้น ให้เป็นของขวัญกับพี่น้องประชาชนคนไทย ให้กับลูกหลานของพวกเราอีก 20 ปี อีก 30 ปีจากนี้ไปนะครับ
ไปต่อกันที่งานของดีทั่วไทยโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าตอกย้ำแนวคิดสินค้าโอท็อปซีเล็กต่อยอดนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ร่วมมือกับหมูอาซาว่าดีไซเนอร์ชื่อดังระดับประเทศและผู้ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่นระดับภูมิภาคเอเชียพร้อมตัดเย็บในสไตล์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มั่นใจทุกชุดสวยงามแบบสร้างสรรค์ซึ่งได้นางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรมาร่วมเดินแบบสร้างสีสันเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาที่หอ 7-8 Impact เมืองทองธานีครับไฟเซอร์จับมือเมืองไทยประกันชีวิตเดินหน้าพัฒนาบริการด้านสุขภาพเปิดโครงการ MTL Health Buddy เป็นมากกว่าผู้ให้ความคุ้มครองแต่ยังมุ่งดูแลสุขภาพแบบครบวงจรผ่านแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพและนวัตกรรมการรักษาโรคมะเร็งจากบริษัทไฟเซอร์ซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาและผลิตยาเพื่อการรักษาแบบมุ่งเป้าไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันครับ
We're just very pleased to be considered a trusted partner with these two other companies, and we're very pleased to be able to bring this program forward to improve the health and outcomes for breast cancer.
ไฟเซอร์เรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้าร่วมโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะ ผู้ป่วยจะได้รับประโยชน์จากการที่ภายใต้ความร่วมมือของสามภาคส่วนนี้ครับ
กลับมามอบความสุขผ่านเสียงดนตรีที่ประสานใจของนานาชาติให้เป็นหนึ่งเดียวสำหรับวงออเคสตราหรือ Thailand Phil ฤดูกาล 16 กับรายการแสดงที่คัดเลือกเพลงจากหลากหลายประเทศพร้อมผลักดันศิลปินและนักแต่งเพลงชาวไทยสู่เวทีสากลขับเคลื่อนจังหวัดนครปฐมเป็นเมืองดนตรี City of Music เชื่อมโยงชุมชนและสังคมด้วยเสียงเพลงจรรโลงจิตใจก้าวข้ามวิกฤตไปด้วยกันติดตามข้อมูลการแสดงต่างๆได้ทางเว็บไซต์ www.thailandphil.com ครับ
น้องๆเนี่ยเป็นนักเรียนดนตรีแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยครับ เพราะว่าเรามี outreach โปรแกรมที่ให้น้องๆเนี่ยเข้ามา แล้วก็ใครที่อยากลองเป็นนักดนตรีนะครับเขาน่าจะสามารถได้เข้ามาลอง
มาทางด้านของทาคายะซูชิมาดาประธานบริษัทโตโต้ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสุขภัณฑ์ที่มีความล้ำสมัยทั้งการดีไซน์รูปลักษณ์และเทคโนโลยีที่ผสานเข้ากันอย่างลงตัวภายใต้แบรนด์โตโต้พาชมโรงงานผลิตที่ทุ่มงบลงทุนกว่า 1,073 ล้านบาท รองรับการผลิต 450,000 ชิ้นต่อปี พร้อมเปิดตัวฝารองนั่งอัตโนมัติ Washlet รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผลิตในประเทศไทยอีกด้วยครับ
我々の商品を扱っていただいているディーラー様は、全部で24社、今62店舗あります。で、そこのどちらでもお求めいただくことができます。
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถที่จะไปดูได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของโตโต้อยู่ที่ 24 ร้านค้าและ 62 โชว์รูมทั่วประเทศค่ะ
ปิดท้ายกันที่นายแพทย์พุทธิพงษ์ภูมิสุวรรณครูแพทย์หรือแพทย์วิทยากร CMT ผู้นำด้านการใช้สารเติมเต็มฟิลเลอร์ HA อันดับหนึ่งของไทยมากด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี เผยถึงการสอนเทคนิคใหม่ๆของวงการแพทย์ ฉีดฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มของไทย จะน่าสนใจและปลอดภัยขนาดไหนไปฟังพร้อมๆกันครับ
ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นนวัตกรรมการฉีดฟิลเลอร์สัมผัสกระดูกแบบ Butterfly Lift นะครับ ซึ่งหลักการก็คือฉีดฟิลเลอร์ลงไปบนตำแหน่งของกระดูกของใบหน้านะครับ เพื่อให้เกิดการยกกระชับใบหน้าและ ที่สำคัญก็คือเพื่อทำให้เกิดแสงเงา บนใบหน้านะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนการแต่งหน้าของคุณผู้หญิงนั่นเองครับนะครับ และสำหรับในปีนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดนวัตกรรมอันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเทคนิคที่เรียกว่าการฉีดแบบ Butterfly Light นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับการฉีดฟิลเลอร์แบบปกติทั่วไปนะครับ จะเป็นการฉีด ฟิลเลอร์โดยการใช้ฟิลเลอร์ชนิดโมเลกุลเล็กนะครับ ฉีดไปใต้ผิว ปัจจุบันเนี่ยด้วยตัวยาเองด้วยตัวนวัตกรรมเองเนี่ยทำให้การรักษาดูออกเป็นธรรมชาติมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวยาแน่นอนนะครับ ตัวยาที่มันมีคุณสมบัติแบบนี้มันก็จะมีราคาแพงนะครับ รวมถึงก็ต้องให้แพทย์ที่มีประสบการณ์ที่จะสามารถใช้นั้นนวัตกรรมเรียกว่าในขั้น Advanced นี้ได้อย่างเหมาะสมด้วย ผลการรักษาถึงจะออกมาสวยงามและเป็นธรรมชาติครับ
กลับมาติดตามข่าวข้ามคืนกันได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 23:55 น.ทางช่อง NEW18 กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลค่ำคืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ